มาครับ
สนับสนุนโดยใหม่วิตาเดย์วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม ชิลไลฟ์จากเมืองไทยประกันชีวิต สิริบัญชาแอลกอฮอล์สเปรย์ในขวดรูปลักษณ์ใหม่ ดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายอร่อย ใหม่ไดกินสบายซีรีส์สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
เนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ Roast เข้ม
อร่อย เข้ม
ลองอีกทีพี่
อร่อย
งั้นอร่อยเข้ม
เข้ม เอา อร่อย
ยังไงพี่
ทั้งเข้มทั้งอร่อยซองเดียวจบ
จบป่ะ
โคโดโม Head to Toe Care Bears อ่อนโยน ไม่ระคายเคืองตา
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่เช็คความอร่อยกัน หอม นุ่ม ฟู เด้ง ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
ฉันอยากให้ทุกคนออกไปขายของที่ตลาด หาเงินเก็บสักก้อน
พวกเราทุกคนก็จะมีศักดิ์เท่าๆกันกับแม่นาย
มาจ้ะมารุมกันหมวกสวยๆซื้อแม่ครับมา
ไอ้พันแสงมันตามเกวียนเราอีกแล้ว
ข้างล่างนั้นไม่ใช่พันแสงหรอก หลวงบวรทัศน์
ใจขังเจ้า คืนนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus นะคะ
ของเสียแต่ไม่อยากเสียของซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีค่าแรง สาม วันเท่านั้น สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โฮมโปรและเมกะโฮมทุกสาขา
ลามาโซนครีมมีตัวยาโคลไตรมาโซลใช้สำหรับโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราเช่นกลากเกลื้อนเชื้อราที่เล็บฮ่องกงฟุตและอาการคันที่เกิดจากเชื้อราลามาโซนครีมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณคือใคร
ผมชื่อสิริบัญชาไง
ไอ้นี่มันสิริบัญชาอะไร
คือแอลกอฮอล์ไง แอลกอฮอล์สิริบัญชา ตัวยาไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อทำความสะอาดแผลแอลกอฮอล์สิริบัญชา
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค ขนาดกระทัดรัด ยี่สิบ บาทเท่านั้น
ครบจบในงานเดียว Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบห้า เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ งานแสดงและซื้อขายรถยนต์แบบครบวงจร จัดเต็มกับแคมเปญโปรโมชั่นกลางปี สุดเร้าใจ รถใหม่โปรโดนใจ รถมือสองไม่แท้ รับประกันซื้อคืน จัดเต็ม ห้า วัน สองถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไบเทค บางนา เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
กินน้อยเสี่ยงขาดสารอาหารนะครับ
อยากไปดูดอกไม้แล้ว
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยาก แต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงเหรอ
ไปนู่นแล้ว
ตามมาแล้ว
ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วย ใหม่ Ensure Go Advance Pro มี วาย บี จี และสังกะสี สังกะสีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันพร้อม เอช เอ็ม บี
สวยจัง
คุณยายสวยกว่า
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์ ใหม่ Ensure Go Advance Pro
เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับมี